ที่เมื่อวานนี้ได้มีการจัดงานแถลงข่าวกันไปกลางเมืองหาดใหญ่ ซึ่งโต๊ะโผใหญ่ในการจัดงานก็คือสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวจังหวัดสงขลาค่ะได้จัดแถลงข่าว เตรียมจัดกิจกรรมเดินวิ่งรวมใจหาดใหญ่วิ่งปลุกเมืองครั้งที่1นะคะเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจและส่งเสริมการท่องเที่ยว ซึ่งเมื่อวานนี้ค่ะที่บริเวณหน้าห้างสรรพสินค้าโอเดียนแฟชั่นมอลล์หาดใหญ่นายเวรนันท์เพ็งจันทร์ผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาพร้อมด้วยนายกมลสุทธิวรรณโนภาสนายกสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวจังหวัดสงขลาและก็ผู้แทนจากหน่วยงานต่างๆร่วมการแถลงข่าวกิจกรรมเดินวิ่งรวมใจหาดใหญ่วิ่งปลุกเมืองครั้งที่1ค่ะ โดยนายกมลสุทธิวรรณโนภาสนายกสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวจังหวัดสงขลากล่าวว่ากิจกรรมเดินวิ่งรวมใจหาดใหญ่วิ่งปลุกเมืองจะกำหนดจัดขึ้นในวันเสาร์ที่ 16 มีนาคมนี้นะคะเพื่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวให้กับจังหวัดสงขลาและก็เชิญชวนนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและก็ชาวต่างชาติให้มาเที่ยวในจังหวัดสงขลาค่ะรวมไปถึงการส่งเสริมการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพที่ดีของคนในจังหวัดสงขลาและก็ผู้ที่เข้าร่วมงาน สำหรับการแข่งขันนะคะของกิจกรรมวิ่งปลุกเมืองครั้งที่1จะแบ่งออกเป็น3ประเภทค่ะได้แก่ประเภทมินิมาราธอน 10.5 กิโลเมตรตั้งแต่อายุไม่เกิน 15 ปี 16-29 ปีค่ะ 30-39 ปี 40-49 ปี และ 50-59 ปี ค่าสมัครคนละ 500 บาท ส่วนประเภทฟันรัน 4 กิโลเมตรค่ะ ตั้งแต่อายุไม่เกิน 15 ปี รุ่นทั่วไปไม่จำกัด และก็อายุ 60 ปีขึ้นไป ค่าสมัคร 400 บาท และประเภท VIP ค่าสมัคร 10,000 บาท ผู้ชนะจะรับเงินรางวัลโอรัลนะคะ 30,000 บาท 20,000 บาท 10,000 บาท 4,000 บาท และ 3,000 บาทตามลำดับ และรุ่นกลุ่มอายุจะรับเงินรางวัลพร้อมเสื้อเหรียญที่ระลึก นักวิ่งทุกคนมีประกันชีวิตค่ะได้รับบาดเจ็บจ่ายไม่เกิน 50,000 บาท หากเสียชีวิตรับผลตอบแทน 1 ล้านบาท ซึ่งประชาชนที่สนใจตอนนี้ยังสามารถสมัครออนไลน์ได้นะคะ ตั้งแต่วันนี้จนถึง 15 มีนาคม หรือว่าจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันไปที่ Facebook สมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวจังหวัดสงขลาหรือว่าหมายเลขโทรศัพท์ 074-221426 หรือ 081-957-2629 ได้เลยค่ะ